อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox ทำไมก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้คือก็มาเล่นนอกบ้านนะก็อาจจะได้ยินเสียงลมเข้ามาก็ขอโทษกันด้วยกันนะฮะใครจะเป็นผีเนี่ยระเบิดแสงไปกินเลยเพื่อน เป็นปะเนี่ยนายเป็นหรือเปล่าเป็นจริงด้วยฮะคนนี้ มีการยืนเอ๋อนะคนนี้ <laughs> ยืนเอ๋อด้วยนะ ยิงมาเลยยิงมาเลยสับได้ปะเนี่ย สวัสดีฮะเรานั่งย่อใส่ สับได้เปล่า สับได้ด้วยนะฮะ มาเกมที่2นะเกมนี้ ไปกันเลยเพื่อน let's go เพื่อน เราจะเตรียมระเบิดแสงเข้ามาแกล้งเพื่อนนะ <laughs> อย่างนี้เลยไปนั่งกดนั่งสิเอ้ยกดนั่งไม่ติดโอเคฮะปาระเบิดแสงไปแล้ว โดนปะละเพื่อนโดนตัวเองด้วยนะฮะด้านหลังไม่มีใครมานะฮะแล้วใครเป็นผีเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วยิงมันเลยเพื่อนมันล่วงแล้วมันแบบว้าบแล้วคนนี้เดินว้าไปว้ามาด้วยนะ ลงไปยิงเลยแล้วกันนะฮะเพื่อนระวังเพื่อนเรามาช่วย เพื่อนนะฮะแล้วก็จะยิงไปยิงไปเฮ้ยใกล้ว่ะมันใกล้เกินไปเกือบแล้ว loading ก่อนละกันเพื่อนอย่าเพิ่งมานะ ชึบเฮ้ยมันมาแล้ว ไม่ทันนะ แม่งมาโคตรไวมาอย่างไวเลยอะ ตบไปตบไปเรียบร้อยนะฮะ อีก2คนเมื่อกี้เห็นคนวิ่งด้านบนขึ้นไปด้านบน ตรงจุด A ด้านบนเลยแวบๆใช่หรือเปล่าแอบปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่หว่า นึกว่าแอบนะฮะมันวิ่งหนีนี่หว่าเนี่ย น่าจะไปสักประมาณจุดเกิดทางนี้นะฮะ สวัสดีนะ ด้านล่างเอาโดนตบแล้วฮะ แล้วก็รอฮีโร่เกิดนะตอนนี้เราต้องไปดักตรงจุดเกิดไง ทางนี้เลยฮะมันเกิดมาแล้วมันวิ่งหนีหรือเปล่าเนี่ยเพราะวิ่งหนีแน่นอนเลยฮีโร่อะ อยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเสียงทางนี้นี่ไงเจอแล้วสวัสดีนายตบไล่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 ตบไปโดนชุดป้องกันฮะ ตอดเลือดตอดเลือดตอดเลือดโหเจ็บฮะเจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก ตบไปตบไปเอาได้คิวเฉยเลยนะฮะสวย โอเคฮะมาเกมที่3แล้วเกมนี้นะฮะไปกันเลย let's go มีคนเข้ามา1คนนะในห้องนี้เอ้ยอย่ามาบังสินาย ชึบชึบโอเคฮะ ผมบังบ้างละกัน บังบ้างละกันนะฮะ ระเบิดแสงไปกินเลยผมเป็นนี่หว่า เป็นเฉยเลยฮะ ตบไป1ตัวฮะโดนตบโดนชุดป้องกันอีกแล้ว โคตรสุดเซ็งเฮ้ยเนเธอร์สวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนตัวเนเธอร์ โอ้ยิงอย่างแรงอ่ะเนเธอร์อ่ะ ยิงแรงมาก ขอถอยก่อนละกัน ถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วก็ไปฮะเอาแล้วใครเนี่ยคนนี้ หวัดดีนายเอาโดนตบแล้วฮะ ไอ้ปืนเนเธอร์แม่งวิ่งหนีป่ะ เอาหนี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 แล้วเพื่อนตามไปตบแล้วกันตามตบตามตบทำไมตบไม่โดนวะเนี่ยดูดิเกมนี้มันอะไรกันเนี่ยแม่งอยู่ใกล้มันยังตบไม่โดนอีกเหรอนี่ไงล่ะ ที่อยู่ไกลมันตบโดนที่อยู่ใกล้ๆมันตบไม่โดนนะฮะ เกม Crisis Action เฮ้ยเมื่อกี้เจอโปรป่ะน่ะ โอ้โหแม่ง เป็น signature ของเกมนี้ฮะเกม Crysis เนี่ยสงครามโปรออนไลน์นะเกมนี้ มันเถื่อนจริงๆนะเกมนี้โคตรเถื่อนนะฮะ นี่ไงเจอละโปรปะเนี่ยนายใช่โปรหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วคนนี้แม่ง ตบตบตบอ้าวตบโปรตายซะด้วยนะผม <laughs> โปรแม่งเล่นอย่างไก่เลยนะฮะ <laughs> นายเล่นโปรอย่างของนายนะโคตรไก่เลยนาย ขึ้นไปฮะขึ้นไปชึบ อีกประมาณ10วิใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะในคลิปนี้นะฮะในตานี้สิ ระเบิดแสงไปกินเลยเพื่อนเป็นปะเนี่ยนาย ไม่ใช่นะแล้วใครเป็นอ่ะ อ๋อด้านล่างนี่หว่านี่ไงล่ะสวัสดีนายตามมาตามไปยิงแล้วกันเออ ลุมยิงฮะลุมยิงลุมยิงลุมยิง ยิงมาเลยเพื่อน นั่นแหละฮะ ยิงมาเลยเพื่อนโปอ่ะ <laughs> ยิงมาเลยยิงกี่เลยผมขอสับเองแล้วกันสับไปสับไปสับเอา <laughs> โดนล้าอีกครับโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วผีมันอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้คือหาผีไม่เจอฮะผีแม่งเอาอยู่นี่นี่ว่าเจอแล้วเจอแล้ว ยิงไปฮะยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยเพื่อน จะสับได้ปะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นนายออกไปนู่นน้ำหนีแล้วอ่ะผีหนีแล้วอ่ะ ผีแม่งหนีเฉยเลยเอาหายไปละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยมันมาแล้วสับสับสับเอาสับได้ด้วยเป็นไงล่ะเพื่อน <laughs> นายตบโดนชุดป้องกันเราสิเพื่อน <laughs> ไปฮะไปฮะไปฮะ เกมสุดท้ายแล้วเกมนี้ ใครจะเป็นผีก็มาดูกันฮะในตานี้ มา ระเบิดแสงเตรียมพร้อมมาเตรียมพร้อมเตรียมปลาไปปลาไปแล้ว ป้าบก็ให้โดนผมด้วย เป็นปะเนี่ยนายด้านหลังเนี่ยไม่นะเอาไม่ใช่นี่หว่าใครเป็นอะโปเป็นปะไม่ใช่ <laughs> นึกว่าโปเป็น โปไม่ได้เป็นนะ เอาใครโดนตบไปหนึ่งคนเนี่ย ผมจะไม่บุกแล้วกันในตานี้เพราะว่ามันมีโปอยู่ไงนะฮะ <laughs> โปมันตบยากนะฮะ สั่งถอยก่อนแม่งเพื่อนเราก็ไปซ่ากันเต็มเลยอะ แบบทำเป็นเก่งกัน <laughs> ทำเป็นเก่งกันเต็มเลยฮะแล้วก็โดนตบเอามีผีตรงนี้นี่หว่า เอาเพื่อนเราล่วงไปทำไมนะเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนมาแล้ว โดนแน่นอนคนนี้โดนตบแน่นอนยิงช่วยก่อนยิงช่วยเพื่อนยิงไปยิงไปยิงไป ช่วยทันปะเนี่ยเฮ้ยทันด้วยว่ะโอ้โหเกือบไปแล้วนายคนนี้ เกือบไปแล้วไงเกือบโดนตบแล้วไหมล่ะ ยิงมาเลยนาย กระสุนขอละกันมันตายไปหนึ่งตัวแล้วฮะ ผีสองตัวตอนนี้ ด้านหน้านี้มีผีปะเนี่ยไปก่อนละกันไม่อยู่แล้วโดดขึ้นไป มา แม่งตามมาแบบติดๆเลยด้านหลังนั่นไง มันเกือบตายแล้วผีตัวเนี้ย มันเสี่ยงอะลงไปสับแล้วมันเสี่ยงมาก แล้วเพื่อนเราลงไปยิงทำไมนะฮะ อีกตัวนึงอะมันอยู่ไหนวะเนี่ยตัวแม่มันอะ รอให้มันบุกมาตอนนี้ยังไม่มาเลย แล้วกันนะเช็คก่อนละกัน ผีมันยืนนิ่งหรือเปล่าวะไอตัวแม่มันนะ <laughs> ก็ไม่ทราบได้นะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะไม่บุกไงกลัวฮะกลัวโดนตบ เราก็รอได้ทั้งเกมอะนะฮะเอามีคนโดนตบแล้วหนึ่งคน ไม่ใช่โปรโดนตบนะฮะไอคนนี้มันชื่อว่าตัวเคปะ ที่เป็นโปรอะผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ เฮ้ยตัวเนิร์ดนี่มาชิบหายแล้วไงไอคนนี้มันยังโดดขึ้นไม่ได้คนเนี้ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนด้านหลังเข้ามา2ตัวเลยมันมาแล้ว ยิงไม่ตายว่ะ มันหลบไปได้เอาคนนั้นโดนตบแล้วด้านล่าง เรียบร้อยฮะเรียบร้อยงานนี้ มันมาละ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 ยิงก่อนยิงก่อนลงไปเลยเพื่อนลงไปเลยเพื่อนลงไปไปนู่นเลยลงไปเลยเออนั่นแหละโอ้โหโดนลัดว่ะ โถเว้ย ใครมันออกไปเนี่ยเอาไอโรสออกไปเฉยเลยนะฮะ นะจุดนี้ภาษาจีนก็ออกไปด้วย <laughs> ไม่นะเพื่อนเฮ้ยผีด้านล่าง กลับไม่ได้อะมันมีตัวเนิร์ดอยู่ด้านหลังอะตรงนู้นน่ะมันจะมาแล้วน่ะเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนยิงมันเพื่อน โอ้โหแม่งมันล่องหนด้วยเพื่อนเราน่าจะไม่รอดนั่นเรียบร้อยมันมาดีละมันมาดีละ ถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมาผมเป็นฮีโร่ดีกว่า ผมจะจุกดีกว่า <laughs> จุกแม่งเลยฮะใน เกมนี้คือมีโปรไงผมขอจุกแล้วกัน ไปฮะไปฮะไปฮะแล้วใครโดนตบอ่ะด้านล่างมีคนโดนตบเอาไอ้โปรโดนตบตายนี่วะ <laughs> ทำไมโปรเล่นกระจอกจังเลยนะเพื่อน โปรโคตรกระจอกนะฮะแม่งตายซะแล้วโดนตบตาย โอเคครับเวลาหมดพอดีเลย <laughs> ก็จบเกมไปนะฮะเย้ ผมก็ได้ MVP ด้วยนะฮะไอคนนั้นน่ะโปรไอตัวเคอะ <laughs> ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย